นู่นไปนู่นเลย
ไปเหรอ ว้าว ดีวะแต่ที่พันรถแล้วครับ นะครับ
เดียวเอง
ผมจะใส่ดำลึกแม่จะใส่ดำตื้น
ใส่เยอะไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันครับไม่เกิด
ทันอะไรเงี้ย
ทันแล้ว
โอ้ยกัดทิ้งไปแล้ว
ทันครับ20ครับ จะทันไปแล้วครับ
หมดแล้ว
ไปจับเขา ไปจับเขา เรา ของครับดูแล้วดูแล้ว
ออกแล้ว
ได้เลย โอ้ย7 6 7 8แล้วครับตอนนี้ โอ้ โห โอ้
ปากฉีกไปเลย
ปากฉีกเลยครับปากฉีกเลยครับ ระวังคันระวังคันด้วยอาทิตย์เดียวนะครับ โอ้ย เย้ยอด ตัวนี้
เดียวครับจัดเลย
ในตำนานโอ้ยแต่ที่ว่ามันเราเรียนไว้เยอะครับมันจะแพ้ใส่แล้ว โดนขึ้นได้ใส่กันแน่ โอ้ย ไปนี่ครับที่ต้องการ ระวังสะบัดนะครับต้องการ นี่นะครับ เพิ่มไม่ได้มา มีโบต้าแท้อยู่ด้วยครับ เอาเชือกเลยครับ เอาเชือกเลยเยอะด้วย 8 โล 7-8 โลนะครับตัวนี้ กินตัวนี้ผมตีตัวนั้นน่ะ แดกประมาณ
เอาละครับ ตายแน่ครับตัวนี้
หายไปไหนวะ แล้วนะ
มา
โอ้โหแต่นุพรโดนแล้วครับ
วิ่งดีวะ
โดนแล้วครับ
เดียวเอง
ผมจะใส่ดำลึกจะแม่งจะไปใส่ดำตื้น
ใส่เยอะไม่ทัน
เหลือไม่ทันใส่ไม่ทันสายสวยเว้ย
ทันอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มุดไป โอ้สายสวยจริงนะเนี่ยตัวเนี้ย ไม่เล็กเนี่ย โอ้โหนี่โดน สับหลักของแท้ครับ
โอ้ยดำดินไปแล้ว
อุ้ย action ครับ10 20ครับ หมด action ไปแล้วครับ
หมดแล้ว
ระวังคันหักระวังคันหัก อย่าจับโคนดิ อย่าไปปล่อยสายดิปั้นไป เราเอาไม้พายมาออกคันออก มาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ไปตามสาย โอ้ยอยู่ไหนครับอยู่ไหมยังอยู่ไหม หมกศาลาอยู่แน่เลย อยู่แถวฟองขึ้นอยู่แล้วงัดเลย
อยู่ไหม
อยู่นะอยู่อ๋อครับโอ้โห โอ้โหพี่บังแฟนเดินไปข้างหลังเดี๋ยวเข้ากองสาลา นะไปโอ้โห โอ้ยใส่7 7 8แล้วครับงานนี้ วู้ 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 ปากฉีกเลยครับปากฉีกเลยครับ ระวังคันครับระวังคันด้วยคันที่บนเรือนะครับ โอ้ย เย้สุดยอด ตัวนี้โอ้ยป่าในตำนานโอ้ยจากที่ว่ามันเราเรียนไว้เยอะครับมันกระแทกใส่แล้ว โอ้ยโดนกูไม่ได้ใส่ขาดแน่วันนี้ โอ้ย ไซส์นี้ครับที่ชาติต้องการ ระวังสะบัดนะครับท่านประธาน นิ่มๆไว้ครับ gripper ไม่ได้เอามาครับ
มา
<laughs> มีโบก้าแท้อยู่ด้วยครับเอ้ยเอาให้เตี้ยไปเลยครับ เอาให้เตี้ยไปเลยติดหน่อยเดียวด้วย8 โล 7-8 โลแล้วครับตัวนี้ กินตัวนี้ผมตีตัวนั้นน่ะแดกประมาณเนี้ยหงายท้องแล้วครับ ตายแน่ครับตัวนี้ ขอบแก้ม จับได้ไหมอย่างนี้เอาให้มา ได้มั้งมันตอนช่วงมันงับอ่ะ ตอนยาวคันสั้นดิเดี๋ยวคันงับ คันยาว ผมนี่ตากล้องครับแต่ไม่ได้กดวิดีโอแล้วครับ
ก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วถือโทรศัพท์ไว้เฉย
เฮ้ย ระวังมันเกี่ยวตีนเลือดสาด กับกับสิลูกกับกับสิลูก กับกับเหมือนจะลูกกับกับ กับหน่อยเดี๋ยวเราจะเข้าปลาลายได้มุดอีก โอ้ สุดยอดครับตัวนี้ น่าจะประมาณ10 โลได้ครับตัวนี้แต่ไม่มีกิโลชั่งนะครับปอนมันพังครับ โอเคครับ เราทำการปล่อยสู่แม่น้ำนะครับคือสู่ลูกมัน น่าอยู่แถวๆนี้แหละครับเมื่อกี้เห็นอยู่ ตัวนี้นะครับ10 โลไปไหนครับก่อน ที่เราจะปล่อยครับดูครับคนถือมือสั่นแล้วครับ ใหญ่มากๆครับโอเค ค่อยๆหย่อนลงไปครับ โอ้ยหัวดิครับ เอียงตัวมาข้างหลังเลยดิ จับตัวเอามือมาจับตัวเพื่อเอาไปจับตัวแล้วค่อยๆปล่อย มองกล้องไม่เห็นแล้วเนี่ย เอา
นะ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ยอดเลยครับวันนี้
หล่อมากครับวันนี้คุณ